สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา นิสสัน จีที ออโต้คาร์ ประกาศลดราคาล้างสต๊อก ลดสูงสุดประมาณ 700,000 บาท พร้อมของแถมหลายรายการ ราคานี้ไม่เกี่ยวข้องกับส่วนลดจากมาตรการสนับสนุนของรัฐบาล โดยเผยราคาโปรโมชั่นสุดโหดของรุ่น Nissan Leaf รถยนต์ไฟฟ้า 100% เหลือเพียง 1,299,000 บาท จากราคาเดิมที่ตั้งไว้เมื่อสมัยเปิดตัวอยู่ที่ 1,990,000 บาท คิดเป็นส่วนลดสูงสุดถึง 691,000 บาทเลยทีเดียว โดยราคาดังกล่าวรวมเครื่องชาร์จไฟฟ้า EO Mini พร้อมราคาค่าติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้นิสสันมอเตอร์ประเทศไทยได้ระบุราคาโปรโมชั่นของรถยนต์ไฟฟ้า Nissan Leaf เอาไว้ที่ 1,499,000 บาท รวมเครื่องชาร์จไฟพร้อมค่าติดตั้งเอาไว้เรียบร้อยแล้ว สำหรับ Nissan Leaf ที่วางจำหน่ายในประเทศไทย จะมีขุมกำลังเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 320 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ Single Speed พร้อมแบตเตอรี่ Lithium-ion ขนาด 40 กิโลวัตต์อาว ส่วนอัตราการเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง 7.9 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 144 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับการชาร์จไฟของ Nissan Leaf ระยะทางการวิ่งสูงสุด 311 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง การชาร์จแบบกระแสสลับ AC รองรับการชาร์จสูงสุด 3.6 กิโลวัตต์ ใช้เวลาในการชาร์จประมาณ 12 ชั่วโมง การชาร์จแบบกระแสสลับ AC Wall Box รองรับสูงสุด 6.6 กิโลวัตต์ ใช้เวลาในการชาร์จประมาณ 6 ชั่วโมง และการชาร์จแบบกระแสตรง DC หรือ Fast Charge รองรับสูงสุด 46 กิโลวัตต์ ใช้เวลาในการชาร์จจาก 0-80% ประมาณ 30 นาทีเท่านั้น ส่วนหัวชาร์จจะมีแบบ Type 1 และมีแบบสายแปลงที่เป็นแบบ Type 2 มาด้วย ขณะที่อุปกรณ์มาตรฐานและระบบความปลอดภัยของ Nissan Leaf มีไฟหน้าแบบ LED ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสีดำและตกแต่งด้วยลายสีฟ้า เบาะนั่งฝั่งผู้ขับขี่สามารถปรับสูงต่ำได้ มี cruise control และกุญแจรีโมท Intelligent Key พร้อมปุ่มสตาร์ท เครื่องเสียงวิทยุหน้าจอสีขนาด 5 นิ้ว พร้อมบลูทูธและ USB หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ TFT ขนาด 7 นิ้ว ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน และกล้องอัจฉริยะรอบทิศทาง และมีระบบช่วยเตือนการชนด้านหน้าด้วย และ Nissan Leaf จะมาพร้อมแป้น e-Pedal ที่สามารถเร่งและเบรกได้ในแป้นเดียว ผู้ใช้งาน e-Pedal สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดาย เพียงกดปุ่ม e-Pedal ที่อยู่บริเวณฐานเกียร์ เพื่อให้ระบบทำงาน จากนั้นทุกอย่างจะอยู่ภายใต้การควบคุมของเท้าขวาเพียงด้านเดียว ซึ่งสะดวกสบายต่อผู้ใช้งานเป็นอย่างมาก ส่วนสีของตัวถังภายนอกของ Nissan Leaf มีให้เลือกเพียงหนึ่งสีเท่านั้น คือสีขาว Brilliant White Pearl หลังคาสีดำ Super Black Two Tone ส่วนภายในห้องโดยสารจะมีสีดำให้เลือกเพียงสีเดียว และราคาจำหน่ายหลังจากมีการปรับลดราคาแล้ว จะเหลือเพียง 1,299,000 บาทครับ สุดท้ายขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ